สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมที่นี่ที่เดิมนะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้นะครับผมมากับรถเก๋งยอดฮิตนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J Auto ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเปิดราคาให้ลูกค้าถูกๆเลยนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนงวดตลอดสัญญาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญาไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับคัดมาให้อย่างดีนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา รีวิวรอบคันให้ดูนะครับว่าคันนี้นะครับมีพิเศษอะไรให้บ้างแล้วก็ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็สำหรับตัวรถก่อนเลยนะครับตัวรถจะเป็นตัวรถสีขาวนะครับผมอ่าสีขาวอ่ามาดูไฟหน้านะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ลักษณะตาไฟเป็นแบบนี้เลยไฟเลี้ยวนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับอ่าโลโก้โครเมียมป้ายทะเบียนกไก่พพานหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สุพรรณบุรีนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับให้อีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่านะครับสวยๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องนะครับก็สำหรับห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผมเป็นอ่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเบนซินนะครับนี่เครื่องเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยแกะเครื่องแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่าฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับทุกอย่างคือของเดิมหมดเลย อ่าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับผมก็อ่าทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนขี่ดีมากๆนะครับผมอ่านะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับผมสำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับผมน็อตแดงอ่าขนาดยางหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะครับผมตัวนี้นะครับอ่าเปลี่ยนแม็กใส่ยางมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าดอกยังหนาๆนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีอ่าไฟเลี้ยวนะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับมีคิ้วกันสาดมือเปิดโครเมียมนะครับผมอ่า รถมันสวยอยู่แล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทก็เฉลี่ยต่อวันวันละประมาณร้อยกว่าบาทเกือบๆสองร้อยนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดูกันในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับก็สำหรับด้านท้ายนะผมอ่ะไฟท้ายนะผมโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะครับผมนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไฟท้ายของเราอ่ะตัดโครเมียมมาโลโก้โครเมียมด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์หลังสองลูกนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมี อ่าไฟเบรกนะครับด้านท้ายนี่ด้านล่างนะครับของตัวรถอีกสองอีกสองฝักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมกันที่ภายในกันต่อเลยนะครับอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของภายในนะครับก็ภายในนะครับคุมโทนสีดำนะครับเบาะหนังดำด้ายแดงอ่ากระจกไฟฟ้านะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นส องพันห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลนะครับนี่ไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับอ่ะบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะครับแล้วก็อ่าพวงมาลัย power นะครับสามก้านมีถุงลมคู่หน้านะครับผมตัวนี้อ่าเครื่องเล่นนะครับตัวนี้สามารถรับรอง ซี ดี เอฟ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี ได้นะครับอ่าเนี่ยครับนี่สามารถเปิดเสียบสายต่อสายได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับแอร์จะเป็นมือปรับแบบ manual เกียร์ออโต้นะครับผมอ่าพรมแดงนะครับด้านล่างบอกเลยว่าคันนี้สวยลงตัวแน่นอนนะครับอ่านะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J Auto คันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับขอย้ำราคาหนึ่งรอบนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนงวดเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทได้นะครับผมอ่ะออกได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมนะครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับทำสัญญาให้ทั่วไทยนะครับฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวส่งรถให้อีกทั่วไทยนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมเบอร์นี้ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ